คลิปนี้มาส่งเรื่องราวทั่วไปของน้องลิซ่ากันค่ะทุกคน โอ้ยไทม์ไลน์เงียบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรพยายามจะเก็บเรื่องราวเกี่ยวข้องกับน้องลิซ่ามาฝากกันเรื่อยๆนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยค่ะ วันนี้ยอด stream ยังไม่ออก แต่ว่าอันนี้จะเป็นชาร์ตเพลงของน้องลิซ่าบน YouTube นะคะ เป็นเพลงยอดนิยม Global Weekly นับตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะ ปรากฏว่า Moonlit Floor ของน้องลิซ่านะคะ อยู่ที่อันดับ สิบเก้า บวกขึ้นมา หนึ่ง โดยยอดชม สิบหกล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้งค่ะ ต่อมา Rockstar อยู่ที่อันดับที่ ห้าสิบห้า บวกขึ้นมา สามสิบสาม อันดับ มียอดเข้าชม เก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า New Woman อันดับที่ แปดสิบแปด ค่ะ เป็นการ return กลับเข้ามาอีกครั้ง ด้วยยอดเข้าชม เจ็ดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ด ครั้งค่ะ พูดถึงน้องลิซ่าในงาน Victoria's Secret กันสักเล็กน้อยค่ะ ล่าสุดค่ะมีข้อมูลจากกูรูนะคะ เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าสำหรับงาน Victoria's Secret ซึ่งเปิดเผยออกมาจากช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Spectrum Podcast คือคลิปนี้ค่ะความยาว หนึ่ง ชั่วโมงกว่านะแม่ เดี๋ยวเอ๊จะฝากลิงก์ให้ไปชมกันนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะพูดถึงการปรากฏตัวงาน Victoria's Secret Fashion Show กลับมาพร้อมกับเปิดโชว์สุดยิ่งใหญ่ในรอบ หก ปี โดยมีน้องลิซ่ามาร่วมสร้างสีสันบนรันเวย์ การปรากฏตัวของลิซ่าช่วยดึงแบรนด์ ช่วยให้แบรนด์ดึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆได้มากแค่ไหน และก็หัวข้อนี้ก็บอกว่าและการให้ความสำคัญกับความหลากหลายของเหล่านางฟ้าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของแบรนด์หรือไม่มาวิเคราะห์กันใน Spectrum Podcast อี พี สิบสี่ การกลับมาของเหล่านางฟ้าค่ะ ซึ่งจะมีบางช่วงบางตอนนะคะที่อาจารย์ในคลิปที่มาให้ความรู้นี่ค่ะได้พูดถึงน้องลิซ่าด้วยบอกว่าในงาน Victoria's Secret Fashion Show เนี่ยศิลปินนะคะจะเป็นตัวประกอบนางแบบจะได้ซีนมากกว่า
ใน Victoria's Secret Fashion Show อ่ะ ศิลปินจะเป็นตัวประกอบนะคะ จะเป็นแบบเป็นตัวรอง
แต่ว่าลิซ่าได้โชว์เปิดเต็มๆซึ่งพิเศษมากๆ
ให้ความพิเศษมากก็คือลิซ่าเนี่ยเป็นคนเปิดเลย แล้วก็โชว์เหมือนคอนเสิร์ตของตัวเองเลยหนึ่งโชว์
และก็น้องลิซ่าได้รับคำชมนะคะจากแฟนๆ Victoria's Secret ว่าลิซ่าทำโชว์ออกมาได้ดีมากจริงๆประทับใจคนดู
เออ มัน มัน มันมาถึงแบบเกิน limit ของน้องเลยนะ คือแบบจากเรา จากเด็กไทยที่เรา
เพื่อนๆสามารถไปฟังเต็มๆได้นะคะ
ไม่คิดว่า เอ้ย จะไปถึงตรงนั้นเนี่ย ปรากฏว่าน้องขึ้น ขึ้น ขึ้นมา ซึ่งต้องบอกว่าตอนแรกที่น้องออกจาก
ซึ่งอาจารย์ชื่อว่าอาจารย์คามินค่ะ ดังนั้นก็ทำให้ได้เห็นว่าทีมวางแผนของน้องลิซ่าคือปังเวอร์ ฉลาดวางแผนมากนะคะ
แต่โชว์เนี้ยต้องต้องยอมรับจริงๆในฐานะ
ครับ
เอางี้เป็นแฟนคลับของ Victoria's Secret Fashion Show เรารู้สึก
เขามีเป้าหมายที่จะเดินไปในที่ทางไหน ดังนั้นน้องลิซ่าคงไม่ได้โชว์เปิด และก็คงไม่ได้ซีนใหญ่ซีนโตขนาดนี้แน่นอนค่ะ
เอเชีย ศิลปินเอเชียคนแรกหรือเปล่าคะที่ได้ขึ้น เอาจริง คือเรารู้สึกว่า เออ
เรียกได้ว่าได้รับคำชื่นชมมากๆนะคะ แม้แต่อาจารย์ที่เขาพูดถึงเรื่องนี้เช่นกัน เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับฟังกันได้นะคะ
น้องนี่คือ โอ้โห ตัวท็อปแล้วอะ เออ แล้วโชว์ คือ คือที่ชมนี้ไม่ใช่ชมเพราะว่าเราชอบน้
อืม
ยาวมากประมาณชั่วโมงหนึ่งนั่นเอง ต่อมาค่ะทุกคนมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ใช้เพลง Money For ของน้องลิซ่านะคะ อย่างล่าสุดค่ะ นักแสดงไทยของเราเรียกได้ว่าเป็นแม่ๆนักแสดงนะจ๊ะ ก็มาเต้นเพลง Money For ได้เห็นแล้วก็แฮปปี้มีความสุขมากๆเลยค่ะ ทุกคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ
Under the Paris twilight,
หรือว่าจะเป็นเวอร์ชันนี้คือดีมาก คุณพี่เขาร้องเพลงเพราะมากๆค่ะ และก็มีความเท่ความเก๋อีก และก็มีการเล่นกีตาร์ด้วยหนึ่งกลุ่มจ้า
That accent of your lips, how your tongue to all those tricks, how your nose is.
และนอกจากนี้ล่าสุดนักแสดงลูกครึ่งไทยเรานะคะ อย่างคุณเดนิสซึ่งเธอเป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยอเมริกันสังกัดไทยทีวีสี่ช่องสามนั่นเอง เพื่อนๆคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในธี่หยดนั่นเองนะ ล่าสุดค่ะ คุณเดนิสก็ได้มีการแต่งเป็น rockstar นะจ๊ะเออ เราก็แบบเห็นแบบนี้ก็นับว่าเป็นโมเมนต์หมดเลยค่ะ ที่เขาก็มีการลงภาพนะคะ แล้วก็เขียนเอาไว้ว่า rockstar ยางห้าห้าห้าสวยมากทรงผมที่ดีต่อใจจริงๆ ต่อมาการเดินรันเวย์ rockstar ของน้องลิซ่าเป็นเวอร์รีมิกก็เรียกได้ว่ายังคงมีมาเรื่อยๆนะคะแม่แฟนคลับเข้ามาหวีดหน้าไทม์ไลน์ก็จะพยายามเก็บมานะจ๊ะแม่ๆเพราะว่าที่จริงถ้าหากว่าให้นับนะมันคงมีเป็นล้านๆนะคะ ทุกคนที่เขาใช้ track เสียงน้องลิซ่าแล้วก็ไปอยู่หน้า TikTok นั่นเองนะ แต่ว่าอะไรปังๆก็จะเก็บมาเมาส์นะคะ อย่างพี่ท่านนี้ก็เรียกได้ว่าได้พื้นที่แบบจัดหนักจัดเต็มเพราะว่าอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตด้วยนะ ก็เดินลิซ่า Rockstar World ไปเลยจ้า
That's my life, life. Put it on a calendar.
หรือว่าจะเป็นพี่ท่านนี้ค่ะก็มีการเดินรันเวย์อยู่ลานจอดรถใช่ไหมอะแต่ว่าคุณพี่ก็คือต้องกลับมาก่อน คือเดินลงไปแล้วนั่นไม่กลับมาอีกเลย นับได้ว่าเป็นคอนเทนต์ที่น่าตีจริงๆจ้า
That's my life, life. Put it on a calendar.
ต่อมาได้ยินข่าวมาว่าค่ายlloudมีความเคลื่อนไหวนั่นก็คือมีการอัปเดตหน้าแรกของเว็บไซต์ โดยมูนิตฟอร์นั่นเองเป็นรูปภาพน้องลิซ่านั่นเองนะคะ อันนี้อันนี้ค่ะยังไม่จบงาน Victoria's Secret มีคลิปอีกมุมมาให้ได้ชมกันค่ะ ถ้าหากว่าเราอยู่หน้าตรงนั้นนะคะ ก็คงจะ oh my god ลิซ่า oh my god น้องลิซ่าสวยแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยจ้า บอกเลยว่าตราตรึงใจนะคะเนี่ยไปมาตั้งนานแล้วนะ ก็ยังมีการหวีดอยู่ทุกวี่ทุกวันนะคะเราเหล่าดีไซเนอร์อะไรต่างๆ ก็ภาคภูมิใจเหลือเกิน มีการหวีดเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวข้องกับคลิปน้องลิซ่าเป็นเบื้องลงเบื้องหลัง ดูเหมือนว่าช่วงนี้น้องลิซ่าเงียบๆกำลังซุ่มทำอะไรอยู่แน่ๆเลย หรือว่าจะมีสุขสันต์ฮาโลวีนให้พวกเราปีนี้อยากจะได้ผีแบบเซ็กซี่ค่ะคุณน้อง หวังว่าจะได้เห็นกันนะจ๊ะฮาโลวีนน้องลิซ่าเงียบแบบนี้รอดูเซอร์ไพรส์ได้เลยนะคะ ต้องมีอะไรสักอย่างไว้ให้แม่ๆเนี่ยได้ติดตามคอนเทนต์กันแน่นอน